สวัสดีครับอ่า ที่เทปยี่สิบสามวันนี้วันสุดท้ายตรงกับวันที่สิบตุลาคม นะครับหลังจากที่เล่นที่อ่า ฮากาตะ ก็จะมาเล่นที่โรงยิม อ่าเมสเซ่เป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วก็แมตช์สุดท้ายเราเล่นบ่ายสองโมงนะครับแล้วก็พวก บิ๊กแบนด์ของเกาหลีเขาเพิ่งเลิกไปคือว่าเจอเมื่อวานเนี่ยเล่นดีมากเก่ง
แว่นสไตล์เกาหลีนะคะ
นี่เป็นมือกลอง
มีพี่เป้หลายคน
มือกลอง คนเนี้ยตีเก่งนี่มือกลองเราอยู่นี่
นั่นน่าอินเสิร์ต
น้ำหนักไม่เกี่ยง จะเข้าไปคุยด้วยก็ไม่รู้เรื่องเขาคุยอะไรก็ไม่รู้แต่เขาเล่นไปแล้ว เดี๋ยวเราเล่นทีหลัง วันนี้เราเล่นบ่ายสอง วันนี้รู้ว่าคนไทยมาให้กำลังใจเยอะเพราะเป็นวันหยุดวันจันทร์นะตรงวันจันทร์แต่เป็นวันหยุด นะครับ อ่า มือเบสเป็นไงบ้างอ่ะ นะ
เมื่อกี้ไปถลุงของฝากข้างล่างห้าง อ่ะ
อ่ะตะกี้แช่
ครับ
องซาน ซูจี
ซูจี
เป็นไงบ้าง แช่แช่แช่องซานรู้สึกก็หน้าตาสดใสนะ
เยี่ยมฮะ มันทำให้เลือดลมสูบฉีด
เหรอ
ครับ
นี่ก็วันนี้ต้องเล่นดีดิ
ไม่แน่ใจอาจจะหลุดก็ได้
เมื่อวานนี้หลุดโอ้โห
อ่า เมื่อเช้าเมื่อเออเมื่อวานเช้าไปนิดนึง
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราก็ต้องไปทักต้องไปทักพวกที่ขายของ
วันนี้กำลังดี
ตามบูธคนไทยนะเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายให้ดู
อ่าใช่ ใช่
อาจจะหลังจากเลิกไปแล้วหรือ ก่อนนี้นะวันให้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เทปที่ยี่สิบสี่ไอ้คลิปยี่สิบสี่ยี่สิบห้า อ่ะอาจจะไปเจอกันข้างในนะเข้าไปก่อนไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่
ไป